ไม่ผิดหวัง เฮลั่น สิบสาม งวดติด ชัดๆ สุดเด็ดสุดแม่นหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง งวดหน้า หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกสี่ ห้ามพลาดเด็ดขาด สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆมีโชคมีลาภกันบ้างไหม งวดนี้ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะชุดเด็ดหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง เข้าต่อเนื่องอีกแล้ว ครบๆทั้ง ห้าเจ็ดเก้า และ หนึ่งสี่ แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามป้าปะมาตลอด ก็คงพอที่จะจำกันได้ว่า นี่คืองวดที่ สิบสาม ติด ที่ชุดตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด และอาตี๋สำเภาทอง ที่ทางพระอาจารย์วัดใหม่สี่หมื่นได้อนุเคราะห์รูปภาพกับป้าปะ เพื่อให้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคน จะเข้าตรงๆเน้นๆแบบต่อเนื่อง ป้าปะเน้นย้ำอีกครั้งนะคะ จริงๆแล้วเข้ามาหลายสิบงวดแล้ว แต่ที่ต่อเนื่องจริงๆงวดนี้ถือเป็นงวดที่ สิบสาม ติดไม่ว่าจะเป็นชุดอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ที่งวดนี้ป้าปะได้ลงให้ทั้งหมด สี่ ภาพ แต่มี สอง ภาพที่เลข หนึ่งสี่ เรียงตัวอยู่ในแนวเดียวกันค่อนข้างสวยงามมาก ว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะในงวดก่อนชุดของหลวงปู่สุดก็เข้าครบทั้งชุด สาม ตัวหน้าและ สาม ตัวท้าย มาในงวดนี้ก็เข้า สอง ตัวล่าง หนึ่งสี่ อีกงวด ส่วนชุดของอาตี๋สำเภาทองจากภาพที่ป้าปะได้ลงให้ทั้งหมด แปด ภาพ ในงวดนี้มีทั้งหมด สอง ภาพที่ ห้าหกเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด ค่อนข้างชัดเจนมาก ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่ป้าปะเน้นย้ำให้ประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าของวันนี้ ถ้าสังเกตดีๆป้าปะวงกลมให้ชัดๆคือ หกเจ็ด เก้าเจ็ด นี่ก็ถือเป็นอีกชุดที่ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะงวดล่าสุดก็เข้าครบทั้งบน เจ็ดสอง และล่าง หนึ่งแปด มาในงวดนี้ถึงกับตาค้างเพราะเข้า ห้าเจ็ดเก้า ตรงๆไหนๆก็ไหนๆแล้วเมื่อคืนนี้ ถ้าเพื่อนๆได้ตามอ่านข้อความใต้คลิปในห้องป้าปะ ก็จะพบว่ามีเพื่อนใจดีอีกคนที่มีนามว่าคุณหัวเว่ยไว้ห้าพาม ที่งวดก่อนก็ให้ หนึ่งแปด ตรงๆ มาในงวดนี้เมื่อคืนก็ได้เน้นย้ำกับป้าปะว่า ใครทุนน้อย เน้น เก้าสอง สองเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า พอ และแล้วบน เจ็ดเก้า ก็มาเต็มๆค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณหัวเว่ยไว้ห้าพามด้วยนะคะ ยังไงงวดหน้าก็อย่าลืมมาแบ่งปันพวกเราอีกนะคะ สาธุค่ะ ถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้งวดหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นชุดอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง และชุดอื่นๆ ยังไงป้าป๊ะจะพยายามตามให้ สุดท้ายนี้ป้าป๊ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางวัดใหม่สี่หมื่นและทุกแหล่งข่าวทุกแนวทาง รวมทั้งคุณตามั่งที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลและแนวทางดีๆ เพื่อให้ป้าป๊ะนำมาฝากเพื่อนๆทุกคน ยังไงป้าป๊ะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมทำบุญสมทบทุนในการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่า อายุร่วม เก้าสิบแปด ปี ที่ตอนนี้ทางวัดใหม่สี่หมื่นกำลังดำเนินการบูรณะอยู่ แต่เนื่องจากพระอุโบสถหลังเก่ามีอายุที่ค่อนข้างมาก ส่งผลให้ทั้งภายในและภายนอกพระอุโบสถบางส่วนผุพังไปตามกาลเวลา ดังนั้นในการบูรณะจึงจำเป็นต้องใช้เงินทุนมหาศาล เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีของทางวัด ที่ป้าปะได้แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ